คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูภาพเหตุการณ์ไล่ล่าของทางเจ้าหน้าที่ไล่ล่าพ่อค้าขายปืนเถื่อนและยาเสพติดค่ะเจ้าหน้าที่ล่อซื้อคนร้ายไหวตัวทันขับรถหลบหนีแล้วมีจังหวะที่ยิงใส่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ต้องยิงใส่ยางเพื่อระงับเหตุเพื่อควบคุมตัวนะคะ
ครับ
ย้อนสอนเส้นสุขุมวิทเลยเปลี่ยน จัดการเลยจัดการเลย ชนชนชน ชนรถเครื่อง ย้อนสอนออกมา ตอนนี้ตอนนี้ไล่อยู่ต้องไอ้ เส้นสุขุมวิทไปทางแหลมทองเปลี่ยน
และคือย้อนสอน
เส้นสุขุมวิทเลยเปลี่ยน
รถบนถนนก็เยอะนะคะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมคะ
ดูสิ
แล้วโอ้ยขับหนีย้อนสอนแบบนี้เป็นห่วงรถคันอื่นๆน่ะ
อุ๊ย เออ
นี่ค่ะ โตโยต้ายาริสสีดำทะเบียนขอไข่ทอทงสี่หกเก้าสี่ระยองค่ะ หนีตำรวจหนีเจ้าหน้าที่ค่ะย้อนสอนไปตามเส้นสุขุมวิทหน้าสนามกีฬามุ่งหน้าเข้าตัวเมืองค่ะพี่อุ๋ยแล้วบนถนนรถเยอะนะคะ
ครับ
แล้วคือจะมีจังหวะที่คนร้ายยิงใส่เจ้าหน้าที่ด้วยเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องยิงยางรถเพื่อระงับเหตุคนร้ายเลี้ยวเข้าไปหลังโรงแรมแล้วก็ทิ้งรถข้างป่าทิ้งลูกเมียเอาไว้
มีลูกเมียในรถด้วย
แล้ววิ่งหลบหนีไปแล้วลูกเพิ่งสี่ขวบอ่ะพี่อุ๋ยน่าสงสารมาก
โอ้โห
ทิ้งลูกเมียเอาไว้แล้วตัวเองก็หนีเข้าป่า เดี๋ยวลองดูนะคะสภาพรถนะคะยางด้านหน้าด้านหลังแตกนะคะ ประตูด้านข้างก็เสียหายนะคะ แล้วอย่างที่บอกทิ้งลูกเมียเอาไว้ก็คือนางสาวณัฐมนอายุสามสิบห้าและเด็กชายวัยสี่ขวบเท่านั้นเอง
ครับ
แม่ลูกยืนอยู่แบบช็อกอะค่ะบอกตกใจมากงงมากเจ้าหน้าที่ก็เลยตรวจค้นรถ เจอเครื่องกระสุนปืนอยู่ที่ใต้เบาะด้านข้างคนขับเป็นจุดสามแปดอะค่ะนัดหนึ่ง มีเครื่องกระสุนปืนอีกหนึ่งนัดเป็นขนาดสิบเอ็ดมมอยู่ในกระเป๋าเป้สะพายสีดำวางอยู่ด้านหลัง แล้วก็ทั้งหมดเก็บไปเป็นหลักฐานนะคะทีนี้ค่ะประวัติคนร้ายเคยเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดียาเสพติดและคดีอาวุธปืนเคยต้องโทษในคดีพยายามฆ่าด้วยค่ะ
ครับ อืม
ตัวนางสาวณัฐมนนะคะบอกว่าตอนเย็นเมื่อวานเธอก็ขับรถมาจากอำเภอบ้านฉางมากับลูกชายวัยสี่ขวบมารับนายวีรชัยอายุสามสิบสองก็คือผู้ก่อเหตุที่ทิ้งรถแล้วหนีไปเลยทิ้งลูกเมียเอาไว้อะค่ะ
แสดงว่านี่เป็นรถที่เธอขับมารับเหรอ
เธอบอกว่าใช่ก็คือเป็นแฟนกันน่ะ
อ่า
เนี่ยค่ะก็มารับเพื่อจะเข้าตัวเมืองระยองไปแวะปั๊มน้ำมันเอสโซก่อนจะถึงตัวเมืองแล้วแฟนของเธอบอกขอลงจากรถแป๊บนึงไปทำธุระเธอบอกเธอไม่รู้ว่าลงไปทำอะไร
ครับ อืม
รู้อีกทีคือกลับขึ้นรถแล้วขับหนีไปเลย
อ่า
วันนี้เราเลยส่งคุณบอมอภิวัฒน์นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะซอยเทศบาลนครระยองก็มีร่องรอยของรถคันก่อเหตุเราก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะคะด้านหน้าซอย ก็รถของผู้ก่อเหตุก่อนที่จะไปจอดทิ้งอะค่ะ
ครับ
แล้วก็หลบหนีไปได้ภาพนี้มานี่นะคะที่ตอนขับหนี จุดนี้เนี่ยคนร้ายขับข้ามเกาะกลางถนนเลยนะคุณผู้ชมคะ
อื้อหือ
นี่ตอนหนีนะคะ
นี่คนงงกันหมดเลยบอกทำไมเราสวนเลนอะไรขนาดนี้
ย้อนสอนเป็นทางยาวมาก เราได้คุยกับหนึ่งในผู้เสียหายค่ะที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ไล่ล่าคนร้ายนะคะคือคุณธิติพรอายุสามสิบเจ็ด เธอบอกว่าเธอจอดรถติดสัญญาณไฟแดงอยู่รถคนร้ายหนีตำรวจไปเฉี่ยวรถเธอแล้วหลบหนีไป แต่รถตำรวจเนี่ยหลบรถของเธอทันไม่ถูกรถตำรวจชนซ้ำรถของเธอเสียหายคือฝั่งซ้ายบุบมีรอยครูดตั้งแต่บังโคลนหลังไปถึงบังโคลนหน้าเนี่ยนะคะไฟเลี้ยวหลุดด้วยค่ะเธอตกใจมากโมโหมากก็ไปพบตำรวจสภ.เมืองระยองแล้วไปแจ้งความเธอบอกว่าคือเธอไม่รู้หรอกว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ไล่ล่าคนร้ายหรืออะไรรู้แค่ว่ารถของเธอเนี่ยถูกชนค่ะ
อืม
มันจะมีช่วงหนึ่งที่ไม่มีฟุตบาทเนาะ
ครับผม
ตรงช่วงนั้นอาจจะแค่ครูดแล้วก็ยกขึ้นไปแล้วจังหวะที่หักลงมาค่ะ
ครับ
หักลงมาน่าจะกระแทกแล้วก็เอากระจกไปด้วยก็คือกระจกหลุดไปเลยถ้าเขาไล่ล่าในที่ชุมชนเนี่ยไม่โอเคเลยเพราะคนหนีตายคุณก็รู้อยู่แล้ว
อืม ครับ
คุณคาดเดาอะไรเขาไม่ได้เลยแล้วมันจะเกิดความเสียหายเท่าไหร่คุณคุณไม่สามารถรับผิดชอบได้อะ
อืม
เราได้คุยกับคุณน้ำฝนอายุสามสิบปีเขาเห็นเหตุการณ์แล้วก็ถ่ายคลิปตอนเกิดเหตุเอาไว้ด้วยนะคะเล่าให้ฟังว่าตอนกำลังจะกลับบ้านเห็นรถคนร้ายขับตัดหน้าไปมีรถอีกคันตามมาแล้วไล่กันอยู่ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะเขาทะเลาะอะไรกันบนท้องถนนหรือเปล่า
ครับ อืม
ก็ไม่ได้สนใจเธอบอกว่ามันเหมือนในหนังเลยอะค่ะนี่ยังดีนะเธอไม่ได้รับความเสียหายอะไร
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาโทรมาขอโทษอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเออเป็นการจับกลุ่มนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นการไล่ยิงกันแบบวัยรุ่นอะไรอย่างงี้นะคะ
ในมุมของพี่เข้าใจไหมในการปฏิบัติหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ใน
เอ่อ ก็คุยกับเขาก็เราเข้าใจว่าเขาเจอแบบว่าเขาเป็นเขามีหมายจับมานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาเจอกระทันหันอะไรเงี้ยแล้วต้องไล่ล่าเราเข้าใจแต่ว่าเราก็ว่ามันห่วงความปลอดภัยนิดนึงอะค่ะเพราะว่ามันรถกำลังเยอะเนาะช่วงเย็นเราก็มีลูกๆในรถก็คือเบรกกันลูกก็ร้อง ก็ก็กลัวเนาะเพราะว่าเขาก็ตกใจเนาะว่าว่าเกิดอะไรขึ้น
ยังจับคนร้ายไม่ได้เลยนะคะ
ครับ
ทิ้งรถเอาไว้ทิ้งลูกทิ้งเมียเอาไว้วิ่งหนีเข้าป่าไปนี่คือหน้าตาของคนร้ายตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างตามล่าตัวน่าจะได้ตัวเร็วๆนี้ค่ะ
หวาดเสียวที่สุดก็บนถนนเนี่ยแหละ
ค่ะ
อ่ะอีกเหตุการณ์หนึ่ง